สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนเพิ่มคนดูสตรีมสดไลฟ์สดใน Facebook กันนะคะ ก่อนอื่นเลยเข้าไปในเว็บไซต์ Google ก่อนเลยนะคะ พิมพ์คำว่า kmm th นะคะ กดเข้าไปได้เลยนะคะ เว็บไซต์ kmm th ก็จะอยู่ด้านบนสุดตรงนี้เลยค่ะ กดเข้าไปได้เลยนะคะ เข้ามาสู่หน้าเว็บไซต์แล้วนะคะ เว็บไซต์ตัวนี้มีอยู่มีอยู่หลากหลายบริการค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเพิ่มยอดไลค์เพิ่มผู้ติดตามเพิ่มคนดูไลฟ์สดเพิ่มคอมเมนต์เพิ่มรีวิวนะคะ และบริการอื่นๆอีกมากมายในหลากหลายแพลตฟอร์มกันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มของ Facebook YouTube ไอ จี TikTok Twitter Telegram นะคะ สามารถเลือกใช้บริการกันไปได้เลยนะคะ เป็นบริการออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีแอดมินคอยบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยเช่นกันนะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะที่ยังไม่เคยสมัครเข้าใช้งานกัน สามารถกดสมัครเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยนะคะ ตรงนี้เลยค่ะ กดสมัครเข้าใช้งานกันได้เลยนะคะ ใส่ชื่อผู้ใช้งานอีเมลรหัสผ่านยืนยันรหัสผ่านอย่าลืมติ๊กตองติ๊กด้วยนะคะ กดสมัครไปได้เลยค่ะ หรือสมัครผ่านลิงก์ Google ได้ง่ายๆตรงนี้เลยนะคะ แต่หากว่าเพื่อนท่านใดนะคะ ที่เคยล็อกอินกันไปแล้ว เคยเข้าใช้งานกันไปแล้ว สามารถใช้งานกันไปได้เลยค่ะ เข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยนะคะ เข้ามาสู่หน้าหลักของเว็บไซต์ตรงนี้แล้วนะคะ เว็บไซต์ kmm th ก็มีอยู่หลากหลายแพลตฟอร์มเลยนะคะ เป็น Facebook ไอ จี TikTok Twitter Telegram นะคะ กดตรงตัว Facebook ก็จะเป็นบริการของ Facebook นะคะ ไอ จี เป็นบริการของ ไอ จี นะคะ ก็กดตัวไหนก็จะเป็นบริการของตัวนั้นๆนะคะ วันนี้นะคะจะเลือกหมวดหมู่ของ Facebook นะคะ เพิ่มคนดูสตรีมสดไลฟ์สดนะคะ เป็น เอส บี สี่ ตรงนี้นะคะแล้วกันนะคะ บริการนะคะขอเลือกเป็น สิบห้า นาทีพอนะคะคำนี้ไปตรงนี้เพื่อนๆสามารถอ่านให้เข้าใจก่อนได้นะคะ เป็นรายละเอียดของคนด้วยของเพื่อนเองนะคะ ลิงก์ตัวนี้นะคะ สามารถคัดลอกมาเลยนะคะ จากคนที่ต้องการใช้บริการนะคะ คัดลอกกันมาเลยค่ะ นำมาวางได้เลยนะคะ ขั้นต่ำอยู่ที่ สิบ ใส่ไปหนึ่งร้อยนะคะ ในราคา สาม บาทเองนะคะ กดส่งได้เลยค่ะ ระบบก็เด้งมาได้รับการสั่งซื้อของคุณแล้วนะคะ ไปดูการเติมเงินกันนะคะ ช่องทางการเติมเงินมีอยู่หลากหลายช่องทางค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสแกน คิว อาร์ Code ทุกธนาคารนะคะ โอนเงินแนบสลิปทุกธนาคาร อังเปาอะไรคริปโตเพอร์เฟกต์มันนี้นะคะ สามารถเติมเงินกันไปได้เลยนะคะ ประวัติการสั่งซื้อคือออเดอร์ของเพื่อนเองนะคะ ที่เคยได้รับการสั่งซื้อไปแล้วจะอยู่หน้านี้กันทั้งหมดเลยค่ะด้านหน้าตรงนี้คือเลขออเดอร์ของเพื่อนเองนะคะ เพื่อนท่านใดที่มีปัญหาเติมเงินไม่เข้ายอดไลค์ไม่ถึง สามารถมาขอความช่วยเหลือกันได้ตรงนี้เลยนะคะนำเลขออเดอร์ตรงนี้นะคะ ส่งในตั๋วได้เลยนะคะ สถานะตอนนี้รอดำเนินการกันอยู่นะคะ รอกันสักครู่ค่ะ ไปดูบริการกันค่ะ บริการของเว็บไซต์ตัวนี้ทุกๆบริการทุกๆแพลตฟอร์มจะอยู่หน้านี้กันทั้งหมดเลยนะคะ สามารถเลือกดูรายละเอียดทางด้านขวามือ ตรงรูปดวงตาตรงนี้ได้เลยนะคะ และสามารถสร้างคำสั่งซื้อได้ที่หน้านี้เช่นกันค่ะ ตัวช่วยเหลือตรงนี้นะคะ หากเพื่อนๆท่านใดสนใจในบริการของเว็บไซต์นี้ สามารถคัดลอกลิงก์ตัวนี้ไปได้เลยนะคะ ค่าคอมมิชชั่นอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยนะคะ ไปดูตัวช่วยเหลือกันนะคะ ตัวช่วยเหลือตรงนี้นะคะหากเพื่อนๆท่านใดสนใจในบริการของเว็บไซต์นี้ สามารถคัดลอกลิงก์ โทษนะคะ ตัวช่วยเหลือตรงนี้นะคะ หากเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่มีปัญหานะคะ เติมเงินไม่เข้ายอดไลค์ไม่ขึ้น สามารถมาขอความช่วยเหลือกันได้ตรงนี้เลยนะคะนำเลขออเดอร์มาวางกันตรงนี้ได้เลยนะคะ ส่งตัวไปได้เลยค่ะ มีหัวเรื่องหัวข้อเรื่องให้เลือกกันด้วยนะคะ มีคำร้องขอเลือกกันได้เช่นกันนะคะ ส่งรูปได้ด้วยนะคะ ตรงนี้ส่งตัวกันไปได้เลยนะคะ ตอนนี้กลับไปดูที่หน้า Facebook นะคะ ตอนนี้ยอดคนดูก็ขึ้นกันมาแล้วนะคะ หากเพื่อนท่านใดนะคะ สนใจในบริการของเว็บไซต์ตัวนี้ก็สามารถเข้าไปในเว็บไซต์โดยผ่านลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ เพื่อนๆท่านใดต้องการความน่าเชื่อถือของแบรนด์ธุรกิจออนไลน์ การสร้างตัวตนการเพิ่มความชมลองให้เว็บไซต์นี้เป็นตัวช่วยกับเพื่อนดูนะคะ วันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามารับฟังรับชมกันนะคะ อย่าลืมเลือกไปใช้บริการของเว็บไซต์ตัวนี้นะคะ เว็บไซต์ตัวนี้เป็นเว็บไซต์ที่ใช้งานง่าย ๆนะคะ เพียงคัดลอกลิงก์โพสต์ที่ต้องการจะใช้บริการนะคะ เปิดสาธารณะแค่นี้ก็ใช้งานกันง่ายๆแล้วนะคะ ตัวบริการเองก็ราคาถูกมากๆเลยด้วยนะคะ วันนี้ต้องขอบคุณมากๆที่เข้ามารับฟังรับชมกันนะคะ ขอบคุณนะคะ